สวัสดีครับ โย่วันนี้เอา ออกลั่นครับ M-Slaz จะจามอีกแล้ว โอเคครับ ก็วันนี้เอา M-Slaz ไป เคมครับผมนี่ครับ โอ้ลูกจุกมันหลุดนี่หว่าถึงว่าทำไมมัน น้ำเข้า หลุดไปตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ เมื่อไหร่น้ำมันจะแห้งวะ ตกทีนี่ก็เป็นชาติเลยนะครับกว่าจะแห้งตรงนี้ แค่นี้ก็ดีดแล้วอะ ไม่ไหวไม่ไหว โอ้โห พื้น โอ้ยไม่ไหวถนน โอ้ย ล้อเปียกเลยครับรถนี้ น้ำดีดเต็มหลังแล้วมั้งเนี่ย ยังแรงอยู่ไหมครับ ก็โอเคนะยังได้อยู่ ไม่ได้ขับ M-Slaz นานนะครับ โอ้ยแซงกันมาอย่างนี้เลยเหรอเสียวว่ะ จักรยานนะครับ อันตรายครับขับจักรยาน เฮ้ยนี่มันตรงที่เราล้มนี่หว่า อ๋อ แต่เนี่ยครับบ้องไม้ไผ่อยู่แถวนี้นะครับ ประสบมากครับโอ้หิน โอ้โห เจอหินนี่ชะลอนิดนึงนะครับ ลื่นหัวแตกเลยครับผม น้ำก็โอ้โหจะตกอะไรกันนักหนาวะ พื้นก็เปียก ขาเขอนี่ดีดเต็มแล้วมั้ง ไปครับเราออกขวาแล้วครับเดี๋ยวฟรีล้อให้มัน หายขี้ฝุ่นขี้โคลนกันครับ รถเยอะจังวะปรับกระจกแป๊บนึงครับ ไปละพี่น้อง สายลั่นมาแล้ว อ้าวตก เกือบไป ใส่ขาสั้นมา เศษก้อนหินดีดขานี่เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย ใครมาปรับกระจกวะ ทำทีเดียวครับเข้าศูนย์สบายใจครับ เคยข้ามถนนปะวะ รถมันจะเบรกทำไมวะเนี่ยอ๋อมอไซค์ ตัวแรงครับ เอาหักไหมหักไหมหัก ขับกันช้าจังวะ น่าเบื่อ เส้นนี้น่าเบื่อมากครับ ขับกันแบบว่า ไฟเขียวไฟอะไรก็ช้ากันไปหมด คนที่เขารีบไปก็ไปไม่ได้ครับ อย่าขับแซงวีออสนะช่วงนี้เดี๋ยวเจอปืนขู่ ยิงปืนขึ้นฟ้าขู่ครับ แน่จริงทำไมไม่ยิงคนเลยล่ะครับโถ่เอ้ยไม่แน่จริงนี่หว่า จะได้โดนข้อหาพยายามฆ่าครับ ไฟแดงนี่หว่า อ้าวแท็กซี่ ชูวับ ผมไม่ต้องใช้ครับพวงมาลัยครับ รถผมมีแต่แฮนด์นะครับไม่มีพวงมาลัย น้ำมันดีดกางเกง เปื้อนหมดเลยเกงอ้าวสบายดีไหมลูก ลูกพ่อเลยครับ ไปด้วยกันครับ เราอยู่ไหนเราไปด้วยกันครับสกปรกชิบเป่งเลยเดี๋ยวต้องเอาไปซักนะครับ นี่ครับมีหางด้วยนะแรคคูน มันคือแรคคูนป่ะครับอยู่ รูปหัวมันกันครับ โอเคอยู่ดีๆนะลูก เดี๋ยวพ่อยกล้อนี่ก็ยกตามเลยนะ อ้าวมีพวงมาลัยด้วยเว้ยเฮ้ย คันนี้มาแปลก ปรับแปรแป๊บนึงครับ กระจกงออีกแล้ว ปรับกระจกแป๊บนึงครับทำไงดีวะเนี่ยให้เขาขัดให้แล้วกัน ไปโค้งแป๊บนึงครับ เห็นน้ำไหมครับน้ำระวังนะครับ ระวังรถยูเทิร์นนะข้างหน้านี่เป็นจุดบอดของสายตานะครับเนี่ยครับขับมาไม่เห็นอะไรหรอกโล่งซัดนะครับ ระวังรถยูเทิร์นครับเนี่ยครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ครับคือช่องว่างของมอจุดโหว่ของมอไซค์ครับ มีตำรวจนะกำคัดไปแป๊บนึงครับ ไปขวาดีกว่าซ้ายมันเจอตำรวจ ขวามันก็ติดอีก โอ้ นี่เราต้องอ้อมขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ขับกันโคตรช้าเลยเฮ้ยมีตำรวจด้วยเว้ย กำคัดแป๊บนึงครับ รถตำรวจสวนพริกไทยครับ ที่ตำรวจปลูกพริกไทยกันหรือเปล่าครับสภ.สวนพริกไทย โอ้โหขี้โคลนครับ มาแล้วครับ มาตามนัดครับโอ้โหนี่กำลังชำแหละอะไรอยู่วะ ดูคติปะเนี่ย สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว ลูกยางมันหลุดนี่เองเดี๋ยวทำเกียร์กัน เกียร์มันเข้าโอเค ฝากกุญแจเลยแล้วกันครับ โอเค เดี๋ยวนะ ไอ เขาบอกยังไม่ได้บอกนะทำอะไรก็ไอที่แจ้งเคลมแผ่นคัดไอแผ่นชาร์จไฟอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ ไอน้ำมันเข้าหน้าปัดอะ หน้าปัดมันเสียไปแล้วมั้ง กดอะไรไม่ได้นะ
กดไม่ได้เลยใช่ไหม
แต่ไมค์มันขึ้นนะรอบมันขึ้นน้ำมันอะไรใช้ได้หมด
พี่ทำเรื่องเคลมมาแล้วใช่ป่ะครับ
ทำเรื่องเคลมมาแล้วครับ
เดี๋ยวพี่ยื่นบัตร
ได้ครับ เข้าไปสู่กันนะครับผม วันนี้แต่งเต็มมาครับ โหมาถึงเมื่อเจอลอสซี่กับโรนโซ่อีกแล้วนะครับ ช่วงนี้เราเจอกันบ่อยนะ ดีครับนี่ครับ เจ้าของร้านใจดีครับ อันนี้มาใหม่เหรอครับ อ๋ออันเดิมเนาะ
แต่ย้ายมุมนิดหน่อยค่ะ
เดี๋ยวถอดกล้อง
ตัวแบรนด์พิลาโน่
อ๋อ
โอเคทุกคน
ใช้งานนะคะจะสวยไหม
ตัวนี้ไม่มีฝาปิดได้แล้ว โอ้ย เห็นแก
อ๋อ งั้นอ่ะถามไอ้อันแล้วแหละเพราะตอนเบียร์อยู่อ่ะยังมีอยู่พี่ตนเขาไปยิงนอนให้หมดแล้วเพราะว่ากุญแจเวลามัน
ขอบคุณค่ะ จ้าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวพี่จะแจ้งเลย
เวลาขึ้นไปใช่ไหมมันจะได้ขายตัวลงมันจะรูดขึ้นลงแสดงว่าไอ้อันออกถามไอ้อันเลย
ถ้าบอกว่าทำไมไม่เอาแจ ไปให้ลูก
เพราะหนูตอนหนูไปอยู่ว่าหนูรู้อาการหนูก็ต้องดึงของแจตรงเนี้ยมาไขตรงฝั่งนี้เวลาดึงออก
ต้องของลูก
เพราะมันจะ
ลูกเราไปปล่อยลูกขึ้นใช่ไหม
ลูกขึ้นแล้วก็พูด
ตรงกรอบ
ใช่
ไม่มันก็ต้องมีตัวล็อกพี่มาถ้าอย่างนั้นมันต้องเอาเชื่อมบานตรงนั้นเพื่อล็อกตรงนั้น
ไม่ใช่ มันเอากุญแจไปคล้องตรงดีมอ่ะมันก็กรอบช่องกล่องกับไอ้ตัวเนี้ยมันแคบอย่างนี้นะลูกกุญแจ
ทำไมมันขี้เกียจอย่างนั้น
ก็ ไม่ต้องคล้อง
โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ
บอกไงแล้วเขียนอำเภอ